สวัสดีพี่น้องชาวแม่สระกราวทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พามาดู แม่ไก่ไข่นะคะ ที่เลี้ยงไว้นะคะ จากแปดตัวนะคะ พี่สาวก็แบ่งไปชลบุรีสี่ตัวนะคะ ก็เหลือแม่ไก่ไข่สี่ตัวไว้ให้ไข่นะคะ อันนี้ก็ถ่ายคลิปไว้ก่อนวันที่ พี่สาวจะเอาไปชลบุรีนะคะ มาชมกันนะคะ
เสียงไก่แจ้อ่ะ อันนี้บาพีมัดร็อกเออพอรูปหล่อหัวแดง ขันหน่อย หล่อสุดในคอกแล้วในเล้าแล้ว แม่ไก่ไข่กำลังกกไข่อยู่นะจ๊ะแอบส่องชีวิตไก่ อ่านู้นข้างบ้านนะคะเสียงข้างบ้าน ไก่ข้างบ้านจ้า พอรูปหล่อ ไอ้ไก่แจ้ขันเอ๊ะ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 น้อยน้อย พอออกสื่อหน่อยเงียบเลย ไม่ขันเลยเหรอ ขันหน่อยเร็ว ไอ้เอ้ยเจอด้วยคุยกันรู้เรื่อง พอรูปหล่อหัวแดง อาขันอีกทีจี อาเร็ว แม่ไก่ไข่พันธุ์ผสมรูทไอแลนด์นะคะกับ ตัวลายอ่าขาวดำจุดนี้ ไอ้เอ้ยจัดไปครับ เอฟ ซี ผมหล่อไหมครับ บาพีมัดร็อกนะคะถ้าจำชื่อไม่ผิด ไอ้โยยอย่างเท่ครับมีตัวเดียวครับตัวผู้ ตัวเดียวพอค่ะให้เป็นจ่าฝูงเดี๋ยวไม่งั้นมันจะ ข่มกัน เอ้า ไก่บ้านก็จะไปไข่ที่เดียวกันหมดเลย โอ้ร้อนมากเลยวันนี้ เอาพอรูปหล่ออีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งจ้า พอรูปหล่อหัวแดงแล้วอีกทีหนึ่ง จะไปให้อาหารเป็ดเลยโอ้โห สั่งได้สุดยอด เล็กแยกไว้นะคะถ้าออกไปรวมไก่ใหญ่เดี๋ยวจะโดนจิก โอ้ย ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ลูกของบาพีมัดร็อกนะคะ ลายขาวดำ อืม ชีวิตบ้านๆโอ้ยเธออยากออกสื่ออีกนุ่น มีบินมาจะเกาะ นั่นไงเขาวางราวไว้ให้เกาะอยู่นะเกาะได้ไหมล่ะ แมวเขายังเกาะได้เอ้าเอ้า แมวเขายังเกาะได้เลยนั่นน่ะพอรูปหล่อขออีกทีหนึ่ง พอรูปหล่อหัวแดง ขออีกทีหนึ่ง ขันเท่ๆน้อยโอ้จะงอยสวยนะฮะ ไปซื้อมาอีกตัวหนึ่งไหมแยกไว้โอ้ยพวกเธอนี่ ไอตัวนี้ จะกระโดดเกาะนะคะ ขออีกทีหนึ่งแล้วจะไปแล้ว รูปหล่อหัวแดง เร็ว เอฟ ซี ขอมา เร็ว ยินเสียงมอเตอร์ไซค์นะคะ อ่า ฉันไปให้อาหารเป็ดแล้วเด้อพวกเธอมีอาหารแล้วเมื่อกี้ก็เอา ข้าวที่เหลือในหม้อนะคะมาให้เขาอยู่นะคะเป็น ข้าวที่เรากินไม่หมดนะคะก็เอามาให้ไก่กิน สบายเลยตรงนี้มีลมสบาย โล่งด้วย อืม เข้ามาให้อาหารไก่แล้วนะคะเข้ามาข้างในนะคะ ดูพี่สาวทำอะไรเสียงดังนิดนึงนะคะรื้อรื้อคอกวัวอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็ไว้ให้เขาฟัก ฟักนะคะฟักเป็นลูกไก่นะคะจักตัวไหนเป็นตัวไหนรวมกันดูค่ะมีสองสามสีนึงจนลืมให้อาหารไก่จนปลาไปเกือบเที่ยงแล้วค่ะ ตรงนี้นี่ จะแหวกแนวตรงนี้คนเดียวโอ้ยตายแล้ว ไก่ตกใจค่ะเขา รื้อ รื้อคอกวัวอยู่ ไก่ตกใจตื่นพอรูปหล่อหัวแดงตกใจโอ้ยตกใจ รูปหล่อรูปหล่อสุดในเล้าครับเพราะว่ามีตัวผู้ตัวเดียวครับหล่อสุดครับ หล่อน้อย เร็ว พอรูปหล่อหัวแดงเร็ว ขันพ่อๆหน่อยเดี๋ยวร้องเพลงหน่อย ขอหน่อย อ่ะร้องหน่อยเดี๋ยว เอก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  โอ้ยังยังยัง เร็ว ไอ้บิวบอกเข้ามาทำ พันไข่เขาจะเชื่องนะคะ จับง่ายไม่ค่อยกลัวคนนะคะ อืมน้ำ อากาศร้อนกินน้ำเก่งมากเลย เหมือนคนเลยนะคะ <coughs> ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมจนจบคลิปนะคะก็เลี้ยงไก่ไข่ เสริมนะคะไว้กินไว้ขายด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะวิถีชนบทวิถีพอเพียง ชีวิตบ้านๆนะคะสวัสดีค่ะ